สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
จะปีไหนๆก็ไม่สุขใจถ้าไม่มีปีเตอร์คอปไดเรนโดมาฟินสุดๆในปีเตอร์แฟนครั้งแรกกับ showcase ที่จะเอาใจแฟนๆ ด้วยการรวบรวมเพลงฮิตมาให้ได้ฟังกันสดๆ พร้อมรับรอยยิ้ม damage รุนแรง จากหนุ่มคนนี้ปีเตอร์คอปไดเรนโดพบกันในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ณเซิร์ชสตูดิโอร่วมสนุกลุ้นรับบัตรเข้าชมฟรี ได้ทาง Facebook Fanpage ปีเตอร์คอปในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ช้าหมดอดฟินนะจ๊ะ
แล้วเจอกัน ผมรอคุณอยู่นะครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ วันนี้เราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เป็นคนสร้าง Go Mamma การที่จะมีรถรับส่งผู้สูงอายุ แล้วพวกเราในฐานะลูกหลานสบายใจได้ นั่นคงเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆครอบครัวปรารถนา และวันนี้เราจะมารู้จักธุรกิจนี้กันกับคุณเป้รสลีสันจวนครับ ครับ สวัสดีครับคุณเป้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณเป้ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณเป้ก่อนที่ทำให้ความฝันของอาอึ้มผมเป็นความจริงนะครับ <laughs> ในการที่จะใช้บริการ Go Mamma นะครับ ที่จะมารับถึงบ้าน พาไปทุกกิจกรรมที่อาเอียอึ้มผู้สูงอายุทุกท่านอยากจะไป ทั้งหมดนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณเป้เพราะเป็นคนเริ่มต้น แล้วมาสู่ Go Mamma ได้อย่างไรครับ เชิญครับ
จริงๆก่อนหน้าที่จะทำธุรกิจ Go Mamma นะคะ ที่เป็นบริการรถรับส่งผู้สูงอายุเนี่ย เป้เองก็มีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Bangkok Nanny Center นะคะ เราจะเป็นศูนย์ฝึกอบรมการดูแลเด็กนะคะ แล้วก็มีการจัดส่งพี่เลี้ยงในการไปดูแลน้องที่บ้านกับโรงเรียนนานาชาตินะคะ หรือว่าองค์กรที่มีเด็กอยู่มีเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลอยู่ พอหลังจาก สิบห้า ปีที่เป้อยู่ในวงการเด็กนะคะ เราก็เห็นในครอบครัวเนี่ยยังมีอีกหนึ่งบุคคลที่ยังไม่ได้รับการดูแลนะคะ ก็คือคุณปู่คุณย่าเนี่ยแหละ เอ๊ะ เราก็มานั่งคิดว่าเราจะมี service อะไรที่จะไปช่วยเหลือท่านบ้างนะ ก่อนหน้านี้เราเคยคิดที่จะหารถให้คุณป้านะคะ ก็ตอนป้าอายุประมาณ เจ็ดสิบ นะคะ ปัจจุบันอายุ เก้าสิบสี่
โอ้ครับ
นะคะ
ประกอบกับคุณเป้มีสามีที่ทำอู่แท็กซี่อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะหาแท็กซี่คนที่เราไว้ใจดูแลคุณป้า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะ ก็เลยบอกเขาว่างั้นขอยืมรถหนึ่งคันนะไว้รับส่งคุณป้าเนี่ยแหละ
คิดอาจจะคิดได้ แต่เวลาลงมือทำจะมีรายละเอียดเยอะมากๆเลย สิ่งที่คุณเป้พบคืออะไรครับ
ใช่ ที่เราเน้นเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของแค่การเดินทาง แต่เราเน้นถึงผู้ที่จะเข้าไปนั่งในรถ ระหว่างการเดินทางของเราเนี่ยว่าจริงๆแล้ว insight ของผู้สูงอายุเองเนี่ยเขามีความต้องการอะไรหรือตัวลูกหลานถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปกับผู้สูงอายุอะค่ะแต่ว่าต้องการบริการหรือว่า service แบบไหนที่จะตอบโจทย์ให้กับตัวผู้สูงอายุนะอันนี้จริงๆเป็นจุดที่ Go Mamma เองทำการบ้านเยอะมากนะคะเราใช้เวลาหนึ่งปีกับการทำทำความเข้าใจกับ insight ของทั้งตัวผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานด้วยค่ะ
จากรถแท็กซี่หลากสีจากอู่แท็กซี่ของสามีคุณเป้ก็มากลายเป็นรถ ที่คนขับเป็นเจ้าของเองเลยเห็นบอกว่าต้องอบรมเป็นเรื่องเป็นราวมากๆแม้กระทั่งเรื่องการปฐมพยาบาลหรือพยาบาล
ใช่ค่ะ
เล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
การคัดกรองตั้งแต่ก่อนการอบรมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะว่าจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการใจรักรักบริการนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานนะคะซึ่งการอบรมหัวข้อที่เราทักษะที่เราให้กับพนักงานขับรถก็จะต้องเหมาะกับผู้สูงอายุจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของจิตวิทยาผู้สูงอายุตอนนี้เรามีทั้งหมดสามสิบคนค่ะที่ได้รับผ่านการอบรมไปแล้ว
เป็นสุภาพบุรุษ
นะคะ
ทั้งหมดหรือมีสุภาพสตรีด้วยครับ
จะมีสุภาพบุรุษอย่างเดียวค่ะ
ทำไมไม่มีสุภาพสตรีบ้างอะครับ
ถ้าเป็นสุภาพสตรีจะเป็นผู้ดูแลค่ะ
เอ่อสมมุติว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถให้คุณเป้รับหนึ่งเคสดูกันยาวๆเลยหรือว่าไปส่งที่นี่แล้วก็เดี๋ยวผมไปที่อื่นก่อนได้
เนื่องจากว่าบริการเราจะมีหลักๆสองแบบนะคะคือเป็นแบบไม่รอ จะไปส่งหรือว่าให้รอให้รับกลับเนี่ยก็ได้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวเดียว นะคะแบบที่สองก็คือเป็นแบบรอเวลาบางทีขากลับเนี่ยเอ๊ะจะไปเรียกรถตรงไหนต้องขึ้นรถตรงไหนใครจะมารับเหมือนกังวลสองรอบขาไปกับขากลับ
เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับตลอดเวลาสองปีที่ทำ Go Mamma กับธุรกิจนี้มา
เจอความท้าทายดีกว่าผู้สูงอายุจะเดินทางไปกับ Go Mamma เนี่ยค่าบริการที่จ่ายเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากค่ามิเตอร์เนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยนอกจากการเดินทางจะมีเรื่องของอะไรบ้างนะเรื่องความสะดวกสบายไม่ต้องหาที่จอดรถนะคะไม่ต้อง drop คุณแม่ไว้หน้าโรงพยาบาลแล้วลูกหลานไปจอดรถกลับมาอีกทีอ้าวคุณแม่หายละเดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะหรือว่าความกังวลในการเรียกแท็กซี่แต่ละครั้งก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆหรือลูกหลานบางท่านก็ไม่มีเวลาที่จะพาผู้สูงอายุไป นะคะนี่คือความท้าทายที่เราต้องสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานว่า Go Mamma มาจะมาช่วย support สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงได้บ้าง
คนที่ดูอยู่คงอยากจะทราบแหละว่าราคาที่บอกเอามิเตอร์เป็น base เนี่ยจะสูงขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นค่าบริการสำหรับเที่ยวเดียวนะคะไม่ได้รอเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเก้าบาท ยังไม่รวมค่ามิเตอร์ นะคะแต่ถ้าไปส่งแล้วรอรับกลับรอสองชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทไม่รวมค่ามิเตอร์ค่ะ
ครับ ผู้ดูแลนะครับ สมมุติมีผู้ดูแลด้วยคิดยังไงครับ
ค่ะของผู้ดูแลจะอยู่ที่ห้าชั่วโมงเก้าร้อยบาทค่ะจริงๆผู้ดูแลของเราเราจะยังเราไม่ได้ใช้บุคคลทั่วไปที่มีใจรักแค่การบริการหรือไปเป็นเพื่อนผู้ดูแลเนี่ยต้องมีคุณสมบัติคือเป็นผู้ ช่วยพยาบาลมาก่อน
ใครสนใจ ดูได้ที่ไหนเข้าไปติดต่ออย่างไรครับ
ค่ะก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ได้นะคะชื่อ Go Mamma นะคะ G O Go แล้วก็ Mama M A M สองตัวแล้วก็ A ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเป้มากๆเลยนะครับสละเวลามาพูดคุยกับเรา คุณเป้รสลีสันจวน ซึ่งเป็นผู้ที่เริ่มต้นและริเริ่ม ผู้ให้บริการการเดินทางให้กับผู้สูงอายุในนามของ Go Mamma ขอบคุณมากเลยครับคุณเป้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมต้องการชมการพูดคุยอย่างเต็มๆ คุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปชมได้ในช่องทางที่ขึ้นหน้าจอของท่านอยู่ในขณะนี้ วันนี้เวลาเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าทางไทยทีวีสีช่องสาม คืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ